จะถามก่อนเลยวันนี้เราจะมาเน้นคุยกันเรื่องของอาการไม่แข็งตัวของอวัยวะเพศชายนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
ED นะครับก่อนอื่นเลยก็คงต้องอธิบายถึงกลไกในการแข็งตัวก่อนนะครับว่า สำหรับ เพศชายเนี่ยนะครับคุณหมอ สมบุญ กลไกแข็งตัวอะไรนะพกปืนจากปืนเล็กจะกลายเป็นปืนใหญ่เนี่ยมันเป็นได้ยังไงครับคุณหมอ
ครับ ครับกลไกการแข็งตัวขององคชาตนะฮะ
ครับ
เราจะมีอยู่3กลไกด้วยกันกลไกที่1เนี่ยคือเวลาเราหลับนะตั้งแต่เด็กเล็กๆก็เป็นนะฮะเวลาหลับองคชาตจะมีการแข็งตัวคืนหนึ่ง
ครับ
4-5 ครั้งทุกคืน
ครับ
อืม
ครั้งหนึ่งกินเวลาตั้งแต่15ถึง30นาทีเพราะฉะนั้น
อืม
คนเราก็จะมีการแข็งตัวประมาณคืนหนึ่งระหว่าง 2-3 ชั่วโมงนะฮะในการหลับแต่ละคืนซึ่งเรา
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะฮะแต่เราเชื่อว่าเป็นการเพิ่มออกซิเจนไปให้บริเวณนั้นถ้ามันออกซิเจนต่ำนานๆอีกหน่อยมันยืดพองไม่ดี
อ๋อ
กลไกที่2อันนี้อันที่สำคัญที่สุดนะฮะคือการแข็งตัวจากความต้องการทางจิตใจ
ครับ
เวลาเรามองเห็นภาพอันนี้ถูกสเปคหรือบางคนเนี่ยตาบอดได้กลิ่น
อืม อืม อืม
กลิ่นนี้ปั๊บแข็งตัวนะฮะหรือมีจินตนาการอันนี้เป็นการแข็งตัวจากความต้องการทางจิตใจคำสั่งก็จะส่งผ่านไขสันหลังลงมา
อืม
ผ่านเส้นประสาท
อืม
ไปที่องคชาต
ครับ
แล้วกลไกอันสุดท้ายก็คือการแข็งตัวจาก reflex เวลาเรามีการลูบไล้ถ้าผิดมือเนี่ยจะเป็นนะฮะ
อืม อ๋อ
พยาบาลสาวๆเนี่ยจะเจอบ่อย
<laughs> เออ
คือพอไปใส่สายสวนปัสสาวะให้คนไข้เนี่ยนะ
ครับ
พอไปจับคนไข้ตื่นตัวพยาบาลก็ตกอกตกใจนะฮะเพราะว่าพอเอิญพยาบาลพวกนี้จะเป็นเด็กๆหน่อยก็จะตกอกตกใจว่าหาว่าคนไข้ลามกอะไรบ้าง
โอ้ โอ้ ครับ
จริงๆแล้วมันเป็น reflex ถ้าเราเข้าใจดีก็จะรู้นะครับ
เออ ครับเออ
ก็จะมี 3กลไกด้วยกัน
อย่างนี้จะพูดได้ไหมคะว่ากลไกที่2เนี่ยค่อนข้างสำคัญเนื่องจาก
ครับ
ใช่ครับ
กลไกแรกมันก็เป็นไปตามธรรมชาติกลไกที่3ก็คือบังเอิญโดน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
กระตุ้น แต่ไอ้ความรู้สึกนะเราคิดถึงความรู้สึกว่าความรู้สึกมันเกิดแล้วมันมีปฏิกิริยาทางร่างกายตอบสนองมันรู้สึกว่า มันสบายใจแต่ถ้ามันเกิดไม่ตอบสนองขึ้นมานี่ส่วนใหญ่จะมีปัญหามากไหมคะ
ครับ ถ้ามันไม่ตอบสนองขึ้นมาแน่นอนครับมีปัญหาทั้งกับตัวเองนะฮะตัวเองก็จะรู้สึกว่าด้อยค่าลงนะฮะ
ค่ะ
อืม
คุณค่าของชีวิตของตัวเองลดลง
ครับ
บางคนมีผลกระทบต่อการงาน
อืม
มันไม่อยากจะทำงานนะไอ้นี่ มันสำคัญนะ
ครับ
แล้วก็มีผลกระทบต่อภรรยามีผลกระทบต่อครอบครัว
อืม
ชีวิตคู่
ชีวิตคู่ก็ล้มเหลว
อ่านะครับ
ค่ะ
นะครับ